สุดจัดแบบต่อเนื่องสดชื่น 10 วันติด สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ช่องมุมมองฟุตบอลกันทุกท่านครับวันนี้กลับมาเจอผมเหมือนเดิมกับมิสเตอร์จอนและสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับมุมมองฟุตบอลหน้าช่อง 4 ทีมที่ให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปครับไม่ว่าเป็นแมนยูไนเต็ดปารีสแซงต์แชร์แมงเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับมาตามนัดทั้งหมดครับโอ้โหผิดพลาดไปแค่ลิเวอร์พูลครับกะโหลกจัดเลยครับทีมเดียว หวานเจี๊ยบครับใครที่เอาไปแยกเน้นครับฟุตบอลหน้าช่องยังไงก็หวานยังไงก็ท่วมยังไงตื่นเช้ามาก็สดใสได้ไปต่อครับและในชมรมครับตัวการันตี4ตัวที่ให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปครับมาตามนัดถึง3ครับหลุดไปแค่1โอ้โหหักลบปรบมือกันแล้วแยกเน้นทั้งหน้าช่องและในชมรมครับยังไงก็สดชื่นยังไงก็สดใสครับใครได้ตามไปก็กดมาให้ทีครับคนละหนึ่งหัวใจคอมเมนต์ให้หน่อยครับรวมถึงท่านไหนครับที่พลาดไปไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จัดให้ใหม่และใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวครับยังไม่ได้อยู่ในชมรมของมิสเตอร์จอนครับทางเข้าจะวางไว้ให้ที่ใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ครับคงไม่ต้องพูดอะไรให้มันเยอะครับรู้มือกันอยู่ครับผลงานในแต่ละวันครับมีให้เห็นครับเอาละวันนี้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับบอลค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับมุมมองฟุตบอล4คู่ในค่ำคืนนี้ครับจะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปยังไงมาคู่หนึ่งครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองลอนดอนเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคู่ปรับครับร่วมเมืองอย่างคริสตัลพาเลซครับแน่นอนว่าชื่อชั้นคุณภาพนักเตะเกตบอลทรงบอลอะไรต่างๆครับปัจจุบันต้องยอมรับว่าเป็นทางอาร์เซนอลที่ดีกว่าจริงครับรวมไปถึงความได้เปรียบวันนี้ของอาร์เซนอลครับที่เล่นในบ้านทำให้ 90 นาทีเนี่ยอาร์เซนอลต้องบังคับถึงชนะเท่านั้นและต้องมีถึง2ครับถึงจะเฮแบบเต็มๆแต่มองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับฤดูกาลนี้มาดีจริงๆครับอาร์เซนอลฟอร์มกำลังรุ่งพุ่งแรงเลยครับเลยมองว่าวันนี้ 90 นาทีอาร์เซนอลเนี่ยชนะได้ครับในบ้าน 3 คะแนนมีแน่นอนไปลุ้นประตูที่ 2 เฮแบบเต็มๆครับคู่นี้ไปที่อาร์เซนอลครับ คู่ที่2ครับย้ายไปดูวันที่บุนเดสลีกาของเยอรมันครับห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้เล่นในบ้านต้อนรับการไปเยือนของไฟบวกครับแน่นอนว่าชื่อชั้นคุณภาพนักเตะคุณภาพผู้เล่นประสบการณ์อะไรต่างๆปัจจุบันเทียบกันแล้ววัดกันแล้วต้องยอมรับครับว่าเป็นทีมอย่างเลเวอร์ที่ดีกว่าและความได้เปรียบของเลเวอร์ครับวันนี้ที่เล่นในบ้านทำให้สื่อแสงประเทศที่ให้มาเนี่ยพวกเขาต้องบังคับถึงชนะเท่านั้นครับแต่ผมมองแล้วไม่น่ามีปัญหาครับเลเวอร์ครับตั้งแต่ไล่เทนฮากออกไปเนี่ยฟอร์มก็ดีขึ้นมาจริงครับไฟบวกเกมเยือนก็ไม่ค่อยจะดีครับผมเลยมองว่าวันนี้อย่างน้อยเลเวอร์3คะแนนในบ้านชนะนี่ชนะได้แน่นอนครับและมีให้อีก1 option ครับที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้ไปเจอมาไปดูมาสวยจริงครับนั่นคือ over score 90 นาทีคู่นี้ขอแค่3ประตูย้อนไปดูหลายๆแมตช์ของทั้ง2ทีมครับรวมไปถึง head to head เวลาเจอกันเนี่ยโอ้โหทำสกอร์กันได้ค่อนข้างเยอะจริงครับเลยมองว่าวันนี้โจทย์กระแส2 option เนี่ยทั้ง over score 90 นาทีและเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์ครับสดใส สวยๆเลยครับ ใครชอบแบบไหนจิ้มแบบนั้นได้เลยครับ คู่ที่ 3ครับ ไปดูกันที่ลาลิก้าของสเปนครับศึกเอลกลาซิโก้ครับระหว่างทางเรอัลมาดริดครับวันนี้เตรียมเปิดซานติอาโกเบร์นาบิวต้อนรับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับแน่นอนว่าชื่อชั้นภาพนักเตะศักยภาพทีมคุณภาพผู้เล่นอะไรต่างๆ เทียบกันแล้ววัดกันแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสูสีคู่กี้ขัดครับแต่วันนี้ครับความได้เปรียบของมาดริดครับที่เล่นในบ้านทำให้พวกเขา 90 นาที ต้องบังคับถึงชนะเท่านั้นแต่มองดูแล้วว่ายากหน่อย Head to Head ที่เคยเจอกันมาไม่ว่าเป็นในเบอร์นาบิวหรือบ้านของบาร์ซ่าก็เสร็จบาร์ซ่าได้หมดครับตั้งแต่ฮันซี่ฟลิกเข้ามาคุมบาร์ซ่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าพวกเขาพาบาร์ซ่าบุกถล่มมาดริดตลอดเลยครับไม่มีแพ้ไม่มีเสมอเลย มองว่าวันนี้ครับบาร์ซ่ามาเยือนจะไม่แพ้กลับออกไป1คะแนนเนี่ยมีแน่ครับและเผลอๆสายภาพซ้ำครับเอาชนะมาดริดคาบ้านอีกเพราะนั้นคู่นี้ไปที่บาร์เซโลนาครับ คู่ท้ายครับคู่ที่4ครับไปดูกันที่ตุรกีซูเปอร์ลีกครับเจ้าบ้านอย่างกาลาวันนี้เปิดบ้านต้อนรับทางกัตเทปครับคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับณปัจจุบันผลงานชื่อชั้นคุณภาพนักเตะรวมไปถึงฟอร์มการเล่นกาลาดีกว่าเยอะครับและโจทย์แสวันนี้ให้มากาลาเนี่ยต้องบังคับชนะอย่างเดียวชนะ1เสมอตัวต้องชนะ2เท่านั้นแต่ผมมองแล้วไม่น่ามีปัญหา3คะแนนในบ้าน1ประตูเดี๋ยวมีแน่นอนครับไปลุ้นประตูที่2ไปที่กาลาตาสลายครับ